กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลไทยนะฮะสำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันศุกร์สุดเหงาใจที่ 14 พฤศจิกายนปี 2568 นะครับแล้วก็ค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝาก 6 คู่เหมือนเมื่อวานนะฮะสำหรับที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะไปสื่อของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเหมือนเมื่อวานเลยนะครับโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าโปแลนด์เปิดบ้านจับเนเธอร์แลนด์คู่ที่2ลักเซมเบิร์กเจอกับเยอรมนีนะครับและคู่ที่3โครเอเชียเจอกับหมู่เกาะแฟโรคู่ที่4ฟินแลนด์เจอกับมอลตาคู่ที่5สโลวาเกียเจอกับไอซ์แลนด์เหนือนะครับและคู่ที่6คู่สุดท้ายยิบรอตาเปิดบ้านจากมาหน้าของมอนเตเนโกรนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีประกันถึง3คู่เหมือนเมื่อวานนะครับผมจะเลือกทาย1คู่2คู่3คู่ได้หมดเลยนะครับสามารถพิมพ์คำตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมว่าแต่ละคู่สกอร์จบที่เท่าไหร่นะครับและก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะฮะ ก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับผมหรือว่าเวลา 01:45 น.แล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาให้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้ง2ที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าของโปแลนด์เปิดบ้านฉับเนเธอร์แลนด์นะครับในเวลา 02:45 น.แฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะครับต่อที่ จุด 75 ส่วนราคา 2 ไหลขึ้นไป1กิกอยู่ที่1เมตรนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตร โดยคู่นี้นะครับเราก็จะไปกันในกลุ่ม G นะฮะซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านโปแลนด์ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงแข่งไป6ครั้งชนะไป4เสมอ1แพ้1นะครับยิงไป10เสียไป4เก็บมาได้อีก13แต้มแล้วก็ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะฮะก็เป็นจ่าฝูงนะครับผมแข่งไป6ครั้งไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปถึง5ครั้งยันเสมอไปอีก1ครั้งยิงมี22เสียไป3เก็บมาได้อีก16แต้มนะครับ Head to Head 8ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมาก็เจอมาถึง6ครั้งเลยนะครับซึ่งจะเป็นทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ที่สามารถชนะไปถึง4ครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีก2ครั้งและแถมนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ที่เปิดบ้านยันเสมอไปนะฮะที่1-1และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์นะครับพวกเขาก็ชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.1 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้วินไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก3ครั้งนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะลิทัวเนียมานะครับที่2-0และส่วนทางฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้กันเลยนะครับแถมชนะไปกันถึง6ครั้งยันเสมอไปอีก4ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 3.1 ลูกต่อเกมเลยนะครับเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกม 10 เกมวันนี้วินมาได้ถึง 6 ครั้งจบเกมสูงอีก 7 ครั้ง นัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งเปิดบ้านลูบพรมฟินแลนด์ไปนะครับที่ 4-0 ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับ3นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะมอลโดวาที่ 2-0 ชนะฟินแลนด์ไปอีก 3-1 แล้วก็ชนะนิวซีแลนด์ไปอีก 1-0 แล้วส่วนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะครับฟอร์มนอกบ้าน3นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมาชนะไป3ครั้งรวดเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะฟินแลนด์ไปที่ 2-0 ชนะลิทัวเนียไปอีก 3-2 แล้วก็ชนะมอลตาที่ 4-0 เลยนะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะฮะซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับสำหรับรอบนี้ก็จะไม่ชื่อหน้าลูคัสสโกรุฟสกี้นะครับที่เล่นในตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับผมแล้วก็รวมถึงทางหน้าของยานเบตนาเร็กแล้วก็คริสตอฟปิออนเทคนะครับผม และตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าเซบาสเตียนชิมานสกี้ยาคุบคามินสกี้นะครับผมและก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับซึ่งทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะฮะเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมก็จะไม่มีชื่อหน้าของเจเรมี่ฟิมปองนะครับและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อหน้าแฟรงกี้เดยองเทนี่ไรเดอร์โคดี้กักโปนะครับผมวอลวิกฮอสแล้วก็ซาฟีซิมอนนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนเส้นตัดของทั้งคู่เลยนะครับซึ่งทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะถ้ารอบนี้พวกเขาสามารถบุกไปเอาชนะได้นะครับพวกเขาก็จะผ่านเข้ารอบการันตีบอลโลกเลยนะครับแล้วส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านโปแลนด์นะครับผมถ้ารอบนี้พวกเขาสามารถยันเสมอไปได้นะครับก็จะได้ตั๋วไปเล่นในรอบเพย์ออฟนะครับถ้าว่ากันตามปอนต่อปอนนะครับผมใจผมก็จะหนักไปในด้านของเนเธอร์แลนด์ซะมากกว่าเลยนะฮะแล้วบวกกับฟอร์มของพวกเขาเองนะครับที่6นัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปกันถึง5ครั้งและก็ยันเสมอไปอีกเพียงแค่1ครั้งและซึ่งจะเป็นนัดที่เจอกับโปแลนด์นะครับแล้วส่วนทางฝั่งของโปแลนด์นะครับผมจากรอบที่แล้วนะครับผลงานสามารถล่าสุดในฤดูกาลนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวด และบวกกับว่าผลงานในบ้านของพวกเขาเองนะที่5นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็เหมาชนะไป5ครั้งรวดเลยนะครับถ้าพิจารณาจากภาพรวมนะครับผมว่าแรงจูงใจทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ค่อนข้างจะเยอะมากกว่าเลยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอต่อไว้หน้าของเนเธอร์แลนด์นะครับที่ .75 ต่อมาในคู่ที่2นะครับก็จะเป็นทางหน้าของลักเซมเบิร์กเปิดบ้านจับเยอรมันนะครับในเวลา 2:45 นแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของเยอรมันต่อที่2.75 เมตรเลยนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่3 เมตรครึ่ง โดยในคู่นี้นะครับเราก็จะไปอยู่กันในกลุ่ม A นะฮะซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กลังท้ายในอันดับที่4เลยนะครับแข่งไป4ครั้งเหมาแพ้ไป4ครั้งรวดแถมยังมีเพียงแค่1เสียไปอีก10แล้วก็ไม่มีสักแต้มเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของเยอรมันนะครับตอนนี้พวกเขาก็เป็นจ่าฝูงแข่งไป4ครั้งชนะไป3แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่1ครั้งยิงไป8เสียไป3นะครับเก็บไปอีก9แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับก็เจอไปเพียงแค่1ครั้ง แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของเยอรมันที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่4-0สำหรับฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กนะครับพวกเขาชนะไปเพียงแค่1ครั้งแถมยังเสมอไปอีก2แพ้ไปอีก7ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 0.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ win มาได้เพียงแค่3ครั้งเองนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีก4ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกมาแพ้กับสโลวาเกียมานะฮะที่2-0และส่วนทางฝั่งของเยอรมันนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง5ครั้งยันเสมอไปอีก2แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 2.2 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.2 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้ win มาได้ถึง3ครั้งจบเกมสูงไปอีก6ครั้งนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเชนะไอซ์แลนด์เหนือมานะฮะที่1-0แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กนะครับ4นัดล่าสุดวันนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแถมพวกเขายันเสมอไปเพียงแค่1ครั้งและก็แพ้ไปอีก3ครั้งแม้ว่าจะเป็นการแพ้สโลวีเนียไปนะฮะที่ 1-0 เสมอไอซ์แลนด์ไปอีก 0-0 ต่อมาแพ้ไอซ์แลนด์เหนือไปอีก 3-1 แล้วก็แพ้สโลวาเกียที่1-0นะครับซึ่งทางฝั่งของเยอรมันผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดมานี้ชนะไปกันถึง2ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก1ครั้งโดยจะมียันเสมอกับฮังการีที่ 1-1 นะครับต่อมาก็ชนะอิตาลีไปอีก 2-1 แพ้สโลวาเกียไปอีก 2-0 แล้วก็ชนะไอซ์แลนด์เหนือที่1-0สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กนะครับโดยรอบนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะไม่มีชื่อหน้าเอเนสมามูโตวิชนะครับผมจาก NAC Beta นะครับอีวานโดบอเกสซานเชสนะครับผมจากเฮราเคิลเนื่องจากมีการบาดเจ็บไปอยู่ทั้งคู่นะครับแต่ว่าพวกเขาจะได้ตัวหน้าของไอมานดาดารีนะครับผมจากอัลส์บวกที่พ้นจากโทษแบนสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อหน้ามาริอัสโฮเลนเซนนะครับผมไอมานดาดารีเอ็ดวินโมราโตวิชนะครับผมแล้วก็ดานิเอลซินานีนะครับ แล้วส่วนทางด้านของเยอรมนีนะครับผมรอบนี้ก็ยังไม่มีชื่อหน้าอันโตนิโอโรดิเกอร์นะครับผมยามามูเซราแล้วก็คายฮาวเบิร์กนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อหน้านิกวอเตอร์มาเดอร์คาริมาเดมี่นะครับผมฟอเรนเวียสแล้วก็เซิร์กนาบี้นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของเยอรมันก็ถือว่ากินนิ่มแน่นอนนะครับและบวกกับฟอร์มของพวกเขาเองนะครับที่สามนัดล่าสุดมานี้ก็เหมาชนะไป3ครั้งรวดตัดภาพไปทางฝั่งของเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กนะฮะในรอบคัดเลือกของพวกเขานะครับ4นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับและแถมพวกเขาก็เหมาแพ้ไปอีก4ครั้งรวดเลยนะครับผมยิงไปเพียงแค่1ลูกเสียไปอีก10ลูกเลยนะครับถ้าเอาตามตรงแล้วนะผมก็มองว่าน่าจะลำบากมากๆเลยครับโดยฝั่งของเจ้าบ้านลักเซมเบิร์กนะฮะและตามส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะครับผมตั้งฝั่งเยอรมันเองนะครับถึงแม้ว่าภาพรวมของพวกเขาจะดูดีก็ตามนะครับแต่ผมรู้สึกว่าแอบห่วงเรื่องผลงานนอกบ้านอยู่เหมือนกันนะฮะถ้านับจาก8นัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับผมก็จะเป็นการเฉือนชนะซะส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอวัดใจนะครับรองไปด้านของลักเซมเบิร์กนะครับที่2เมตร75 เรามาต่อกันคู่ที่3นะครับก็จะเป็นหน้าโครเอเชียเปิดบ้านฉับหมู่เกาะแฟโรนะครับในเวลาตี 2:45 ทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของโครเอเชียต่อที่2เมตร25แล้วก็ราคา2ไหลขึ้นไป1เก๊กอยู่ที่2เมตรครึ่งนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำที่3เมตรถึง3เมตร25นะครับ แล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับผมเราก็จะไปกันในกลุ่ม L นะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านโครเอเชียตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงแข่งไป6ครั้งนะครับผมชนะไป5ยันเสมอไปอีก1ยิงไป20เสียเพียงแค่1เองนะครับเก็บมาได้อีก16แต้มแล้วก็ทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรนะฮะตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่3นะครับแข่งไป7ครั้งชนะไป4แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งยิงไป10เสียไป6เก็บมาได้อีก12แต้ม Head to Head 8ปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับผมก็เจอเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งโครเอเชียที่สามารถบุกไปเบียดชนะมานะฮะที่1-0และถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโครเอเชียนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง6ครั้งยันเสมอ2แพ้ไปอีก2ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 2.3 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.5 ลูกต่อเกมนะครับ10เกมวันนี้วินไปได้ถึง5ครั้งจบเกมสูงไปอีก3ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านตบยิบรอตาไปนะครับที่ 3-0 และส่วนทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปกันถึง5ครั้งและก็แพ้ไปอีก5ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.8 ลูกต่อเกม10เกมวันนี้วินไปได้ถึง6ครั้งจบเกมสูงไปอีก3ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะเช็คไปนะครับที่2-1แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านโครเอเชียนะครับ4นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมาชนะไป4ครั้งรวดไม่ว่าจะเป็นการชนะฝรั่งเศสที่ 2-0 ชนะเช็คที่ 5-1 ชนะมอนเตเนโกรที่ 4-0 แล้วก็ชนะยิบรอตาที่ 3-0 นะครับซึ่งทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรผลงานนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้เช็คไปที่ 2-1 แพ้มอนเตเนโกรที่ 1-0 แพ้จอร์เจียไปอีก 1-0 แล้วก็สามารถชนะยิบรอตาที่ 1-0 นะครับ แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมได้ฝั่งเจ้าบ้านโครเอเชียนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะก็จะไม่มีชื่อหน้าของมาริโอโควาซิชนะครับผมเนื่องจากมีการบาดเจ็บเข้ามานะครับแล้วก็ถูกตัดชื่อออกจากทีมนี้ไปนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าของฟานโย อีวานโนวิส โทนี่ฟลุก อันเดคามาลิส มาริโอปาซาลิสนะครับผมแล้วก็ลูก้าโมริสแล้วก็ทางฝั่งของโมเกาะแฟโรนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าฮานุส ซอเรนเซน โยอันซิมอนเอ็ดมุนสันนะครับผมอาร์นี่เฟเดริเบิร์กและก็วิลเยโมดาวินเซนนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรก็ถือว่าเป็นม้ามืดมาเหมือนกันนะครับโดยที่ผลงานสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป3ครั้งรวดเลยนะครับซึ่งตัดภาพมาทางฝั่งของเจ้าบ้านโครเอเชียนะก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องเลยนะครับโดยที่ผลงานของนัดล่าสุดของฤดูกาลนี้ชนะไปกันถึง5ครั้งและก็ยันเสมออีกเพียงแค่1ครั้งเองนะครับผมส่วนผลงานในบ้านก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าถือว่าตึงเปี้ยเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยที่4นัดล่าสุดที่ได้ในบ้านก็เหมาชนะไป4ครั้งรวดและแถมพวกเขาก็สามารถเซฟ clean sheet ไปได้ถึง3ครั้งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตามตรงนะผมรู้สึกว่าราคาที่เปิดให้ในค่ำคืนนี้ค่อนข้างที่จะแพงกันไปเป็นอย่างมากเลยนะครับและบอกว่านัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งโครเอเชียที่สามารถบุกเบียดชนะมาได้เพียงแค่1-0เองนะครับและซึ่งทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรนะผลงานนอกบ้านของพวกเขาอาจจะดูเละเทะไปก็ตามนะครับแต่ว่าจะเป็นการเบียดแพ้เกือบตลอดเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการแพ้รัสเวียไปที่ 1-0 แพ้อาร์เมเนียไปอีก 1-0 แพ้มาซิโดเนียไปอีก 1-0 นะครับแพ้เช็กไปอีก 2-0 แล้วก็แพ้กับมอนเตเนโกรไปอีก 1-0 แพ้จอร์เจียไปอีก1-0 นะครับอย่างนั้นสำหรับคู่นี้นะครับผมขอวัดใจนะครับรองไปหน้าของหมู่เกาะแฟโรนะครับที่2เมตรครึ่ง แล้วมาต่อกันคู่ที่4เลยนะครับก็จะไปหน้าของฟินแลนด์นะครับเปิดบ้านกับมอลตาในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดห้างฝั่งฟินแลนด์นะครับต่อที่1.75 เมตรส่วนราคา2ไหลขึ้นไป1กิกอยู่ที่2เมตรนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตร แล้วก็สำหรับคู่นี้นะฮะเราก็จะไปกันในกลุ่ม G นะครับซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านฟินแลนด์ตอนนี้อยู่ในอันดับ top 3แข่งไป7ครั้งชนะไป3เสมอ1แพ้3ยิงไป8เสียไป13นะครับเก็บไปได้อีก10แต้มแล้วก็ทางฝั่งของมอลต้านะฮะตอนนี้รั้งท้ายในอันดับที่5เลยนะครับแข่งไป6ครั้งก็ยังหาชัยชนะไม่เจอยันเสมอถึง2แล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งเลยนะครับยิงไปเพียงแค่1เสียไปอีก16แล้วก็เก็บมาได้อีกเพียงแค่2แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังที่พบกันมานะครับผมก็เจอไปถึง2ครั้งนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งฟินแลนด์ที่สามารถเหมาชนะไป2ครั้งรวดโดยนัดล่าสุดคู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นทางฝั่งฟินแลนด์ที่สามารถบุกไปเบียดชนะมานะครับที่1-0แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับพวกเขาก็ชนะไปเพียงแค่3ครั้งยันเสมอไปอีก1แพ้ไปอีก6ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 0.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.7 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้วินมาได้เพียงแค่2ครั้งจบเกมสูงอีก5ครั้งเลยนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับเนเธอร์แลนด์นะครับที่4-0แล้วส่วนทางฝั่งของมอลต้านะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่2ครั้งแถมยันเสมอไปอีก3แพ้ไปอีก5ครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง 0.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 2.1 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้วินมาได้ถึง3ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก4ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้บอสเนียไปนะครับที่4-1 และถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับผมด้วย2นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็เหมาชนะไป2ครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะโปแลนด์ที่ 2-1 ชนะลิทัวเนียไปอีก2-1นะครับส่วนทางฝั่งมอลต้านะครับฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะพวกเขายันเสมอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งโดยจะมีแพ้โปแลนด์ที่ 2-0 แล้วก็แพ้กับเนเธอร์แลนด์ไปอีก 8-0 นะครับผมนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปยันเสมอกับลิทัวเนียมานะครับที่1-1นะครับ แล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับผมสภาพความพร้อมก่อนเกม และก็แผนเรื่องของคู่นี้นะครับตอนที่ผมหาข้อมูลมาทำคลิปตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยนะฮะงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมนัดที่แล้วนะครับก็จะเป็นทางฝั่งฟินแลนด์ที่สามารถบุกไปเฉือนชนะมานะครับที่1-0แต่บวกกับฟอร์มของพวกเขาในตอนนี้นะก็ถือว่าแอบน่ากังวลอยู่ไม่น้อยเลยนะครับตัวที่ผลงาน4นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งแถมแพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับแต่ผมก็มองว่านะครับนัดที่พวกเขาแพ้ก็ถือว่าน่าให้อภัยอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นการแพ้นอร์เวย์ไปที่ 1-0 ในเกมอุ่นเครื่องต่อมาแพ้โปแลนด์ไปอีก 3-1 แล้วก็แพ้กับทางหน้าของเนเธอร์แลนด์นะครับที่ 4-0 ตัดภาพมาทางฝั่งของมอลต้านะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะเละเทะเป็นอย่างมากเลยนะครับโดย9นัดล่าสุดของฤดูกาลวันนี้ พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับผมแถมยังเสมอไปอีก3แล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้ง ถ้าว่ากันตามปอนต่อปอนแล้วนะครับทางฝั่งฟินแลนด์ยังไงก็ดูดีกว่าแบบมากๆเลยนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับที่3เมตร เรามาต่อกันคู่ที่5เลยนะครับผมก็จะมาหน้าสโลวาเกียนะครับเปิดบ้านจากไอซ์แลนด์เหนือในเวลา 2:45 นในแคบแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งสโลวาเกียนะครับต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคา2ไหลลงมาอีก1กิ๊กอยู่ที่ปปาตะกรมนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตรถึง2เมตร25นะครับ แล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับผมเราก็จะไปกันในกลุ่ม A นะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านสโลวาเกียตอนนี้พวกเขาไปรองจ่าฝูง แข่งไป4ครั้งชนะไป3แพ้ไปอีก1ครั้งยิงไป5เสียไป2นะครับเก็บมาได้9แต้มแล้วก็ทางฝั่งไอซ์แลนด์เหนือนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่3แข่งไป4ครั้งชนะไป2แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งยิงไป6เสียไป5เก็บมาได้อีก6แต้มนะครับ Head to Head 8 ปีให้หลังสลับคู่นี้ก็เจอเพียงแค่2ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นการแบ่งการชนะไปด้วย1ครั้งซึ่งนัดล่าสุดของคู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นทางฝั่งของไอซ์แลนด์เหนือที่เปิดบ้านชนะไปได้ที่2-0และถ้าเรามาดูผลงาน10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านสโลวาเกียนะครับพวกเขาก็ชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอ2แพ้ไปอีก4ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 0.8 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมนะครับ10 เกมวันนี้วินไปได้ถึง4ครั้งจบเกมสูไปอีก2ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะลักเซมเบิร์กไปนะครับที่2-0และส่วนทางฝั่งของไอซ์แลนด์เหนือนะฮะฟอร์ม10 นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปกันถึง4ครั้งยันเสมอไปอีก2แล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิง 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้วินได้ถึง8ครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูไปอีก5ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เยอรมันไปนะครับที่1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านสโลวาเกียนะครับผมสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปกันถึง2ครั้ง และก็แพ้ไปเพียงแค่1ครั้ง โดยที่แพ้อิสราเอลไปนะครับที่ 1-0 ชนะเยอรมันที่ 2-0 แล้วก็ชนะลักเซมเบิร์กที่2-0นะครับซึ่งทางฝั่งไอซ์แลนด์เหนือนะฮะฟอร์มนอกบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปเพียงแค่1ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการแพ้สวีเดนที่ 5-1 แพ้เดนมาร์กไปอีก 2-1 ต่อมาก็ชนะลักเซมเบิร์กที่ 3-1 แล้วก็แพ้กับเยอรมันที่3-1นะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมในฝั่งเจ้าบ้านสโลวาเกียนะฮะสำหรับรอบนี้นะครับก็จะได้ตัวหน้าของสตานิลาฟโรบอตกาที่หายจากการบาดเจ็บสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อนายมิรานสกรีเนียนะครับผมลูคัสฮาลาสลินดาวิดสเตเร็กและก็อีวานชานะครับส่วนทางฝั่งทีมงานไอซ์แลนด์เหนือนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับก็ยังไม่มีชื่อด้านของโบดี้สเปนเซอร์เพียชาวนะครับแล้วก็เชียร์ชาวและส่วนทางด้านของอารีแม็กเคนะครับผมก็ยังแขนหักอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของอีธานเกาเบรกก็ยังติดโทษแบนอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าคอร์เนอร์แบดลีย์คอลัมมาเชลนะครับผมแล้วก็เจมี่ลีส สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านสโลวาเกียนะฮะฟอร์มในตอนนี้ของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงานสี่นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง3ครั้งแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับซึ่งจะเป็นนัดที่บุกแพ้กับไอซ์แลนด์เหนือมาที่ 2-0 แล้วส่วนทางฝั่งของไอซ์แลนด์เหนือนะครับฟอร์มสี่นัดมานี้พวกเขาชนะไปเพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงกับทางด้านของไอซ์แลนด์เนี่ยนะฮะก็คือผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับโดยที่8นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านชนะไปเพียงแค่1ครั้ง ถ้าว่ากันตามโมเมนตัมเลยครับทางฝั่งของเจ้าบ้านสโลวาเกียค่อนข้างจะดูดีมีสีมากกว่าเลยนะครับอย่างให้สำหรับคู่นี้นะครับผมต่อมาหน้าของสโลวาเกียนะฮะที่ปอปาตะกม เรามาต่อคู่สุดท้ายในคู่ที่ 6 ของเรานะครับผมก็จะเป็นหน้ายิบรอตาเปิดบ้านจากมอนเตเนโกรนะครับในเวลา 2:45 ทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของมอนเตเนโกรต่อที่1.75 เมตรส่วนราคา 2 ก็ไหลกันไป1กิกหรือ2เมตรนะครับแล้วก็กระแพงสูงต่ำที่2.75 เมตรถึง3เมตร สำหรับคู่นี้นะครับผมเราก็จะไปในกลุ่ม L นะครับแล้วก็ทางฝั่งของเจ้าบ้านยิบรอต้านะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่5เลยนะครับแข่งไป6ครั้งเหมาแพ้ไป6ครั้งรวดยิงไป2เสียไป20แล้วก็ไม่มีสักแต้มส่วนทางฝั่งของมอนเตเนโกรก็อยู่ไม่ไกลนะครับในลำดับที่4นะครับแข่งไป6ครั้งชนะไป2แล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งยิงไป4เสียไป13เก็บไปได้อีก6แต้ม Head to Head 8ปีในคู่นี้พบกันมานะครับก็เจอมาถึง3ครั้งแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของมอนเตเนโกรที่เหมาชนะไป3ครั้งรวดเลยนะครับแถมนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งของมอนเตเนโกรที่เปิดบ้านลูบคอไปได้ที่3-1เลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านยิบลอต้านะโอ้โห10นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับยันเสมอเพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก8ครั้งรวดเลยนะครับ โดยเฉลี่ยยิง 0.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 2.5 ลูกต่อเกม10 เกมวันนี้วินมาได้ถึง5ครั้งจบเกมสูบอีก5ครั้งนะครับผมและแถมนัดล่าสุดนะฮะก็เพิ่งบุกไปแพ้กับโครเอเชียนะครับที่3-0ส่วนทางฝั่งของมอนเตเนโกรนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึง4ครั้งยันเสมอ1แพ้ไปอีก5ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.9 ลูกต่อเกมแถม10เกมวันนี้วินมาได้เพียงแค่1ครั้งนะครับผมแล้วก็จบเกมสูบอีก5ครั้งนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะริกแดนสไตล์ไปนะครับที่2-1แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านยิบรอต้านะครับ4นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมาแพ้ไปอีก4ครั้งรวดเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการแพ้โครเอเชียไปที่ 7-0 แพ้แอลเบเนียไปอีก 1-0 แพ้หมู่เกาะแฟโรไปอีก 1-0 นะครับแล้วก็แพ้กับนิวแคลิโดเนียนะฮะที่ 2-0 ซึ่งทางฝั่งของมอนเตเนโกรก็ไม่ต่างอะไรนะครับฟอร์มบ้าน4นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมาแพ้ไปอีก4ครั้งรวดแม้ว่าจะเป็นการแพ้เวลที่ 1-0 แพ้เช็กไปอีก 2-0 แพ้โครเอเชียไปอีก 4-0 แล้วก็แพ้กับหมู่เกาะแฟโรที่4-0นะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่สภาพความพร้อมก่อนเกมและก็แผนเรื่องคู่นี้นะครับตอนที่ผมหาข้อมูลทำคลิปตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยนะฮะงั้นเรามาดูภาพของคู่ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าผลงานของทั้งคู่ถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงกันทั้งคู่เลยนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านยิบรอต้านะครับผมฟอร์มแปดนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาเหมาแพ้ไป8ครั้งรวดเลยนะครับผมแล้วส่วนทางฝั่งของมอนเตเนโกรนะครับที่6นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่1ครั้งและซึ่งจะเป็นการชนะในเกมอุ่นเครื่องนะฮะและบวกกับว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขาเองนะครับผมที่7นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็เหมาแพ้ไปอีก7ครั้งรวด ส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับผมก็ถือว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับและตามส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะราคาที่เปิดมาก็ถือว่าค่อนข้างจะแพงไปอย่างมากเลยนะครับผมซึ่งทางฝั่งของมอนเตเนโกรนะครับฟอร์มนอกบ้านของพวกเขานะที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับพวกเขาไม่สามารถทำประตูไปได้ด้วยนะครับงั้นเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคู่นี้นะผมขอรองไปด้านของยิบรอต้านะครับที่2เมตร และเป็นไงบ้างครับผม6คู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปนะผมขอกราบอภัยไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็6คู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับโดยที่คู่แรกผมต่อหน้าของเนเธอร์แลนด์ที่จุด75คู่ที่2รองลักเซมเบิร์กนะครับที่2เมตร75และคู่ที่3รองหมู่เกาะแฟโรไปที่2เมตรครึ่งคู่ที่4คู่ของฟินแลนด์นะครับผมใช้สกอร์ต่ำที่3เมตรคู่ที่5ต่อสโลวาเกียที่ปอปาและคู่ที่6คู่สุดท้ายนะครับผมรองไปหน้ายิบลอต้านะครับที่2เมตรนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาร่วมกิจกรรมทายสกอร์ของเราด้วยนะฮะจะเลือกทาย1คู่2คู่3คู่ได้หมดเลยนะครับสามารถพิมพ์คำตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมว่าแต่ละคู่สกอร์จบที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะฮะ ก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับผมหรือว่าเวลา 01:45 น.
แล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาให้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้ง2ที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงยังไงสำหรับวันนี้นะฮะตัวตึงก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมและเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ